สวัสดีค่ะ แม่บุญหลายฟืมทองค่ะ มื้อนี้มีฟืมทอผ้าถุงด้ายมาให้ทุกท่านได้ชมเด้อค่ะ ขนาดแรกนี่ก็สิบห้าลบเก้าสิบห้าเซนค่ะ ขนาดต่อไปยี่สิบลบเก้าสิบห้าเซนค่ะ ขนาดต่อไปยี่สิบสองลบเก้าสิบห้าเซนค่ะ ขนาดต่อไปยี่สิบลบยาวร้อยสองเซนค่ะ ขนาดต่อไปยี่สิบสองลบร้อยสองเซนค่ะ ต่อไปค่ะยี่สิบห้าลบยาวร้อยสองเซนค่ะ ขนาดต่อไปค่ะยี่สิบแปดลบยาวร้อยสองเซนค่ะ ขนาดต่อไปค่ะ ขนาดสามสิบลบยาวร้อยสองเซนก็เป็นฟืมทอผ้าสองตะกองามๆเด้อค่ะ ขนาดต่อไปค่ะสามสิบสองลบยาวร้อยสองเซนค่ะ ขนาดต่อไปค่ะสามสิบห้าลบยาวร้อยสองเซน ขนาดนี้ทอได้ทั้งไหมและด้ายเด้อค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักแชทสอบถามเพิ่มเติมแม่บุญหลายฟืมทองมาได้เด้อค่ะ หรือจะคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้คลิปนี้ก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า